40,000 บาท
สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเราครับ มื้อนี้มาเบิ่งรถคีบมือหมุนอีกรอบครับมื้อนี้มีราคาพิเศษมาให้ครับ ตัวนี้เป็น6,600คีบ KK
ครับ
มือหมุนได้
มือหมุนตัวใหม่
ผู้ใดหาไปใส่งานกับคีบไม้คีบอ้อยใส่งานได้คล่องโตครับตัวนี้ คีบบ่มีหักมีดามครับ
ขีดสวยเลย
บ่มี คือซ้ำคีบไม้อะเนาะ
ทำทีไม่ละครับผม
เพราะว่ามัน อ่องตองอยู่เนาะ
การใช้งานน้อยมาก
เบิ่งข้านหนาครับข้านหนา10 ล้อ แข็งเป๊กครับบ่ต้องย่าน
ไม่ได้ฮะ
ถ้าหักเอามาเคลมได้
ที่เลย
<laughs> ถ้าข้าน10 ล้อหักนี่เอามาเคลมได้ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็น6,600ตัวเต็มวะ
โอ้เต็มครับ
เล่มทะเบียน
เล่มทะเบียน
ตัวนี้เล่มทะเบียนชุดโอนครบ เบิ่งไอ้ ขีบก่อนครับเบิ่งบ่มีหักมีดามเลยครับนี่เบิ่งเด้อ โอ้ของแท้เขาดีว่ะ
ครับ
6,600ตัวเต็ม เสื้อเกียร์ ยังก็ NW นี่ครับเสื้อเกียร์
ครับ
นะเสื้อมันตัวใดคือตัวนี้
อะไรครับ47
47
ตัวนี้รถ77ครับรถติดคัน77มันเป็น6
อ๋อ
6 77
อ๋อเป็น77
ครับ
แต่ว่าเสื้อลาย
77เสื้อลายคือ
โอ้77เสื้อลายบ่เป็น6,600ติ
แม่น77เสื้อลาย
โอ้เป็น77เสื้อลาย
ครับ
ขอโทษขออภัย ว่ามัน6,600
ลงคือกัน
77เสื้อลายครับนี่
ครับ
ตัวนี้จักแรง
ตรงนี้ก็75แรง
75แรง
75แรง70
ยังโอเคครับ 50% มาเบิ่งปั๊ม เขาเอิ้นปั๊มหยังนี่
ปั๊มหลังครับตัวนี้
อันนี้เอิ้นปั๊มหลัง
ปั๊มหลัง
ป
ต่อตรงั้
มนอกได้บ่
ปั๊มนอก ต่อตรง
ต่อตรงจากเพลา PTO
พอวิดีโอบ่ได้ผ่านระบบวิดีโอนะครับเพิ่นตรงตามรอบเครื่องเลย
อ๋อ ตามรอบเครื่องเลยเป็นเพลาตรงยาว
ตามรอบเครื่อง แม่นครับ เอาตรงยาวเลยตามรอบเครื่องคือตาเครื่องขึ้นมันทำงานเลยนะ
ตามรอบเครื่อง
เราบ่ต้องมาใส่ระบบวิดีโอซอยทำงานเนี่ยคือมั้
โอ
นต่อตรงจากรอบเครื่องเลยนะ
นี่เป็นถังไฮดรอลิกครับระบบสายระบบยางจัด
ครับ โอเคเลย
ถือว่าสวยงามเลยครับนี่
ของสายเดิมมาจากโรงงานเลยครับ
จากโรงงานครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยนจากเส้นอยู่เลย เป็นสายมาจากโรงงานทั้งหมดเลย
น้องของใหม่เลยครับนี่
ครับ
ถือว่าสวยงามครับตัวนี้
คนซื้อใส่
ขีบตัวนี้ถือว่างามเลยล่ะ
คนซื้อใส่หาใส่ว่าผิดหวังครับ
ซื้อใส่หาใส่บ่ผิดหวังครับบ่มีหักมีดามครับเบิ่ง แห่งกินเลย มือนี้มีราคาพิเศษเท่าใดก่อน
460,000บ่ขายเอา440,000พอครับ
มือนี้แต่ก่อนตั้งไว้46ครับ
ครับ
มือนี้
44
ให้ราคาพิเศษ 440,000 บาทครับ
แต่คีบตัวนี้คีบไม่แพงนะครับ ไปสอบถามเบิ่งคีบไม้เพิ่นก็ได้นะครับ
คีบไม้นี่ลองไปถามใส่กันลดราคา
โครงเฉพาะโครงคีบตัวนี้ก็น้องๆของใหม่เนาะ ไปถามโครงคีบตัวนี้ก็มอ400,000นะครับเฉพาะโครงคีบ
โค้งคีบพร้อมมือหมุน
พร้อมมือหมุนนี่
เกือบ 400,000
เกือบ400,000
ของใหม่
ครับของ
อันนี้กับน้องๆของใหม่
น้องๆของใหม่ครับสภาพยังแน่นปึก
น้องตัวเบิ่งสภาพแหม
ยังแน่นปึกเลยสลอกสลักแน่นเบิด
สลักยังบ่ทันได้ล้มได้ค้อนจักอันเนาะ
ยังว่าได้ซึมได้ยังได้ดีเลย
เบิ่งถ่ายใหญ่ๆ ถ่ายบะๆเลยเอา
อันนี้ทั้งรถทั้งคีบเนาะ
ถึงรถถึงขีบได้นี่
440,000ครับ
เล่มทะเบียนพร้อม
เล่มทะเบียนแต่ว่าคันนี้เล่มทะเบียน เจ้าของเดิมแกเสียแต่ลูกเขานี่ถ่ายบัตรประชาชนทะเบียนบ้านใบมรณบัตรให้มาเบิด
ชุดโอนครบแต่ว่าเจ้าของรถน่ะตายแล้ว
เจ้าของรถเสียแต่ว่าคันอยากได้ให้
อยากได้ก็ไปตามเอาได้
ลูกเขาก็ไปเสียค่าทนายให้เขาฟ้อง มรดกให้เขาก็เฮ็ดให้ได้อยู่
แมนแต่ว่าพูดถึงว่ามันมีเหลี่ยมกันดีแล้วละ
มันมีเหลี่ยมก็ส่วนมากเฮาบ่ซีเรียสเนาะ
แมน
ส่วนมากรถไถฟอร์ดก็บ่ค่อยมีเหลี่ยม
เอาฟังเสียงเบิ่งฟังเสียง
เอาลองเบิ่งนะครับเนาะ
ลองฟังเสียงครับฟังเสียงมาฟังเสียงเบิ่ง มันจวดส่ำใด
มีน้ำมันบ่
440,000 บาทเด้อครับคันนี้ เอกสารชุดโอนครบ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นตายครับ จวดนั่น คีบนี่ถือว่าโอเคเลยเด้อครับตัวนี้คีบนี่ สวยงามเลยครับ หมุนได้ครับหมุนได้หมุนได้หมุนได้360 องศาครับนี่ เบิ่งมือหมุน เสียงดีดังดีครับ ใช้งานปกติครับเอกสารครบ ผู้ใดสนใจกับมาเลยครับ พร้อมใส่ด้วยครับพร้อมใส่ ตัวนี้พร้อมใส่ เป็นบอร์ด77นะครับ โอ้ยกได้สูงครับ เมื่อหมุนหมุนลุยลุยเลย ผู้ใดหาขีบมือหมุนนะครับนี่ 440,000 บาทครับมาหอนมาถึงมาคุยกันครับ มีเอกสารชุดโอนครบครับ ครบเลยครบเลย โอ้โห คีบนี่ถือว่าสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ ถือว่าสมบูรณ์เลยล่ะนี่ เสียงดังดีครับ มาผู้ใดสนใจครับ มาเลย ปื๊ด มันเป็นคีบมือหมุนครับคีบมือหมุน นี่เบิ่งสภาพคีบเลยครับ ถือว่างามเลยครับนี่คีบนี่ สภาพมือคีบถือว่างามเลย ผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางเข้ามาได้เลย รถพร้อมใช้งานครับนี่เบิ่งสภาพคีบเลยบ่มีหักมีดามครับ
สวยๆเลยครับผม
นี่ซีลกระบอกก็แห้งกิ๊กเลยเบิ่ง
พอแล้ว
หูสลักบ่มีหูกบ่มีอันนี้เนาะ
ครับ
แน่นเปี้ยเลยว่ะแสดงว่ารถใช้งานน้อย
ครับ
คีบใช้งานน้อยครับนี่ พร้อมใส่ครับผู้ใดสนใจมาเลยครับเอารถสไลด์มาพร้อมเลยมาใส่ไปเลย
ครับผม
เริ่มตัดอ้อยแล้วเดือนหน้านี่ก็ลงงานแล้ว
คันนี้ประโยชน์หลายนะครับ
ประโยชน์หลาย
เป็นอ้อยเป็นไม้ได้เบิดเลยเป็นขยะตัวนี้
เข้ารถกะหมุนได้เลยบ่ต้องไปอันคิดยากว่าเข้ารถยาก
ได้ทุกทางแม่น คีบอ้อยคีบไม้ไม้ยูคาไม้ยางได้เบิด
แม่น
กำใส่รถดีโพด
นี่ครับ มันบ่น้อยเด้ครับคีบตัวนี้
บ่น้อยครับบ่น้อยคีบใหญ่ปากก็บ่น้อยเด้ครับ
ปากนี่มันอ้าได้บ่แม่นสิ 2เมตรติ
อ้าออกเลย โอ้2 เมตรครับ อ้าวเลย
เออมันบ่แม่นคีบน้อยเด้นี่
แค่เบิ่งปากหน่อยๆว่าบ่น้อยนะครับกำได้บ่อย่างหลาย
โอ้ยบ่น้อยเลยอะ ใครสนใจครับกิ่งกลางเข้ามาได้เลย
กินกลางเข้ามา
รถพร้อมใช้งานเด้อครับ
พร้อมใช้งานครับ
คานหน้า10ล้อ
การมา
ถ้าว่าหักนี่เอามาเคลม <laughs> โอ้ยมันก็คานใหญ่โพดเนาะ
เอามาเทียบ เปลี่ยนคานใหม่ให้เลย
เออเปลี่ยนคานใหม่เลยถ้าเอาไปใช้งานหักนี่ รับประกัน
รับประกัน1 ปี
1 ปีเออนี่ของแท้เลยครับนี่
เฉพาะคานหน้ามัน
เฉพาะคานหน้าเด้เอออันอื่นบ่เกี่ยวเด้
แนวอื่นกับมันก็ตามการใช้งานเนาะแต่ว่า
เออตามการใช้งานแต่ว่าคานหน้านี่รับประกันให้เลยเพิ่นว่า
ใช้งาน
มันก็เป็นตารับประกันตัวคานหน้า10 ล้อพุ่นเนาะ
ครับ แม่น
มันก็แข็งแรงโพดจังซี่ มันก็แล้วเลยเท่านั้นแหละนี่
แล้วเลยครับใส่กันยาวๆไปเลย
เออผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางเข้ามาเลยครับ
มีการเข้ามา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่ครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ